thaimarketing สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการเพิ่มยอดวิวใน YouTube รูปนี้คือรูปก่อนเพิ่มยอดวิวครับ และรูปนี้คือรูปหลังจากเพิ่มยอดวิวเสร็จแล้ว ทำยังไงไปดูกันเลยครับ อันดับแรกแอดไลน์มาที่ แอดมีหนึ่งหนึ่งสองสามนะครับ ก็จะพบกับร้าน thaimarketing หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการทักทายแอดมินครับ แล้วก็พิมพ์ได้เลยครับว่าต้องการอะไร ซึ่งวันนี้ลูกค้าต้องการเพิ่มยอดวิวใน YouTube ครับ และแอดมินก็จะส่งเลขที่บัญชีให้เราครับ หลังจากนั้นให้เราทำการชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยครับ และรอรับยอดวิวได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ เพียงเท่านี้เราก็จะมียอดวิวที่เพิ่มมากขึ้นแล้ว เห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียวเอง ทำง่ายสะดวกรวดเร็วใช้ระยะเวลาไม่นาน และมีรีวิวน่ารักน่ารักจากลูกค้าด้วยครับ ถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอดมีหนึ่งหนึ่งสองสาม ได้เลยครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ